สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK นะคะ คลิปนี้นะคะเรามาดู Nissan Sunny กันนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นท้ายแตงโมใช่ไหมคะทุกคน รถคันนี้นะคะราคา 79,000 บาทนะคะ เรามาดูรอบนอกกันก่อนนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ เจ้าของบอกว่างั้นนะคะ สภาพพร้อมใช้งาน ลงแม็กแล้วเรียบร้อยนะคะ แม็กสวยๆเนาะ สีรอบนอกยังสวยอยู่นะคะทุกคน คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ภายในสวยสะอาดตานะคะ สีครีมเนาะ เกียร์ออโต้แอร์เย็นนะคะ พวงมาลัยแต่งกระจกไฟฟ้านะคะ เบอร์โทรเจ้าของตามนี้เลยนะคะ หรือใครดูไม่ทันในคลิปนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดไปดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ เบอร์โทรใส่ไว้ใต้คลิปก็มีนะคะ เน้นโทรหาเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะสำหรับ Nissan Sunny ราคา 79,000 บาทนะคะ คันนี้พร้อมใช้มากๆ สนใจเน้นโทรนะคะทุกคน คลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ